เรียงออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อช่วยเหลือประชาชนที่กลับมาจากประเทศอิสราเอลนะคะ
ชุดอาหารเย็นมื้อนี้ครับ ก้อย
เพื่อให้พวกเขานำเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้
ส้ม
หรือกู้เพื่อนำไปใช้จ่ายด้านต่างๆ
หมู
ซึ่งธนาคารกำลังเร่งทำโครงการนี้ออกมาโดยเร็วที่สุดเพื่อช่วยให้ประชาชนที่กลับมาจากอิสราเอลได้รับโอกาสทางการเงินและ
ต้มแซ่บ ของ แก้ บำรุง กษัย
โดยโครงการนี้เป็นคำสั่งที่รัฐบาลได้สั่งการให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ
ผักครับ
และเบื้องต้นสินเชื่อดังกล่าวจะให้วงเงินสูงสุดต่อรายอยู่
ชุดข้าวเหนียว พร้อมแล้วไปกินเลยครับ
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
ก้อยครับ
สแลช พี อาร์ เจ
กินกับหมากลิ้นไหม้ ต้มแซ่บ ร้อนๆครับ ของแก่ข้าวโสมครับ